ติดฟิล์มใสกันรอยรถยนต์ ยิ่งหนา ยิ่งดี จริงหรือเปล่า กำลังมีวิธีคิดแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ ฟิล์มใสกันรอย TPU บวกหนาที่สุด แล้วก็ราคาถูกที่สุดคือของดี เพื่อนๆหลายคนที่สนใจจะติดฟิล์มใสกันรอยรถยนต์คันโปรดของเพื่อนๆนะครับ ก็อาจจะมีวิธีคิดแบบนี้นะครับ เข้าใจไปแล้วว่าวัสดุในการติดฟิล์มเนี่ยคือ TPU คือเกรดที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าใครพอศึกษาหาข้อมูลมาแล้วว่าจะมีฟิล์ม PVC TPH แล้วก็ TPU และเชื่อว่าฟิล์ม TPU เนี่ยน่าจะเป็นฟิล์มเกรดที่ดีที่สุด แล้วก็หนาที่สุดเนี่ยน่าจะย่อมดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นบวกกัน 2 อันนี้และได้ราคาถูกที่สุดเนี่ยก็ถือว่าเราสามารถค้นหาของที่ดีและถูกไปได้ในตัวแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แล้วถ้าเพื่อนๆไปเจอเปรียบเทียบคุณสมบัติในเรื่องการทนมลภาวะแบบนี้แหละครับ ในเรื่องความชัดความใสความเคลียร์ที่แตกต่างกันใน TPU ด้วยกันแบบนี้แหละครับ แล้วก็ในเรื่องในการฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองช้าหรือเร็วแบบนี้แหละครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับว่าติดไปแล้วบนรถสีขาวเนี่ยจะออกเหลืองหรือจะเหลืองเร็วแค่ไหนยังไม่นับรวมกับที่เวลาเราลอกออกเนี่ยมันจะทิ้งกาวหรือไม่ ซึ่งไอ้เหลืองกับกาวเนี่ยบางทีเพื่อนๆก็สงสัยอาจจะสงสัยแหละผมว่านะก็เลยมักจะถามร้านค้าว่าเอ๊ะติดไปแล้วเนี่ยจะเหลืองหรือเปล่าใช่ไหมครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าเหลืองหรือไม่เหลืองเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับอันดับแรกเลยครับถ้าเพื่อนๆติดตามมาอีกคลิปหนึ่งเราก็จะพูดถึงองค์ประกอบของฟิล์มกันมาแล้วนะครับก็ตัวฟิล์มเนี่ยจะมีชั้นของฟิล์มไม่รวม liner บนกับล่างกระดาษที่มันรองนะครับก็จะมีอยู่ 3 ชั้นก็คือ base ฟิล์มนะครับข้างบนก็คือ top coat แล้วก็ชั้นล่างก็คือกาวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแหละฮะองค์ประกอบสำคัญมีอยู่ตรงนี้ครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะบอกว่าหนาหรือไม่หนาแล้วเป็นประเด็นว่าจะดีหรือไม่ดีกว่าไม่ถูกต้องไปซะทีเดียวนะครับถ้าจะไปวัดว่าหนาดีกว่าคุณจะต้องไปวัดที่วัตถุดิบ base ฟิล์มเนี่ยประเภทเดียวกันนะครับอย่าง base ฟิล์มตอนนี้แม้กระทั่งในเฉพาะกลุ่ม TPU ก็มีหลากหลายมากมายเห็นไหมครับว่ามีทั้งความโปร่งใสมีความโปร่งแสงที่แตกต่างกันและวัตถุดิบแบบเนี้ยเหล่านี้ที่แตกต่างกันเนี่ยมีต้นทุนที่ต่างกันนะครับแสดงผลความเงางามออกมาก็แตกต่างกันนะครับลองสังเกตดูนะครับและถ้าเราจะมาเทียบฟิล์มกันรอยว่าหนากว่าแล้วจะดีกว่าเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็นวัตถุดิบแบบเดียวกันนะครับ top coat แบบเดียวกัน แล้วก็กาวชนิดเดียวกันนะครับมันถึงจะเทียบว่าหนากว่าแล้วคุ้มกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นตัวเม็ดพลาสติกเนี่ยที่มันมีคุณภาพสูงๆเนี่ยบางทีบางกว่านะครับแต่คุณภาพที่เป็น TPU เหมือนกันนะครับอีกประเภทหนึ่งที่มีความใสหรือคุณภาพไม่สูงเนี่ยแต่หนากว่าเนี่ยตัวบางกว่ากลับคุณภาพดีกว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่ง base ฟิล์มที่ดีนะครับมันก็จะขับความชัดความใส ความเคลียร์ความลึกที่สุดก็คือความเงานั่นเองหรือความสวยงามเมื่อหลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับส่วน top coat เนี่ยก็แสดงผลแตกต่างกันนะครับไม่ว่าคุณจะปกป้องมลภาวะได้ดีแบบไหนนะครับหรือการกันริ้วรอยเนี่ยจะทำได้ดีได้เร็วนะครับได้อึดได้นานกว่ากันขนาดไหนเนี่ยก็เอามาเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับกาวก็เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆก็กังวลนะครับว่าติดไปแล้วลอกออกจะทิ้งคราบกาวไหมมันหมายความว่ากาวที่คุณใช้จะต้องมีคุณภาพที่ดีจะต้องมีแหล่งที่มาที่ถูกต้องนะครับทีนี้เพื่อนๆลองมาเรียงใหม่ดีๆนะครับทีนี้จะน่าจะเห็นภาพแหละโอเคเรื่อง base ฟิล์มก่อนนะครับมันจะไปตอบเรื่องเหลืองหรือไม่เหลืองเวลาติดตั้งไปใช้งานเป็นนานๆแล้วถูกต้องไหมครับวัตถุดิบที่เอามาใช้ผลิตเนี่ยมีความใสมีความเคลียร์มีคุณภาพที่ดีแค่ไหนนะครับตัว top coat เนี่ยมีคุณสมบัติในการปกป้องชั้นฟิล์มอย่างไรนะครับแล้วก็ตัวกาวเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขนาดไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเอาข้อมูลเหล่านี้มาประกอบกันแล้วค่อยไปวัดเรื่องความหนาแบบนี้แหละครับเพื่อนๆถึงจะได้ฟิล์มที่มีความหนาและก็คุ้มค่าที่สุดครับนอกจากนั้นยังไม่จบนะครับเพราะว่าฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าใครก็ได้ไปติดได้ใช่ไหมครับพวกนี้มันเป็นงานฝีมือเพราะฉะนั้นยังไม่รวมกับเรื่องเทคนิคการติดตั้งเรื่องแบบซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับรวมถึงการเก็บรายละเอียดหรือว่าการเคลือบเก็บนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกล้อแม็กห้องเครื่องภายในห้องโดยสารอะไรต่างๆเหล่านี้พวกนี้มันถือว่าเป็นมูลค่าหมดพวกนี้ทิ้งไม่ได้นะครับอย่างของเราเองเนี่ยเราเน้นในเรื่องการเคลือบเก็บมากนะครับเพราะว่าฟิล์มเนี่ยมันติดแค่บนสีรถพลาสติกต่างๆห้องเครื่องต่างๆล้อแม็กกระจกพวกนี้ไม่ได้ติดฟิล์มเพราะฉะนั้นมันมีการปกป้องอย่างไรอันนี้เราเติมเต็มให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบทั้งหมดเหล่านี้มันก็จะชี้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าไม่ใช่ว่าเราจะอะไรนะ TPU นะแล้วก็ถูก คือฟิล์มที่ดีที่สุด